อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
วิเคราะห์ศึกแชมเปี้ยนส์ลีก แมนซิตี้พบแอเบไลซิก แมนเชสเตอร์ปะทะแอเบไลซิกในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม คืนวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายนนี้เวลา 3 นาฬิกา ณ สนามเอติฮัดสเตเดียม แมนซิตี้ยังคงแข็งแกร่งสมราคาแชมป์เก่า หลังพวกเขาเปิดบ้านชนะยังบอย 3-0 ทำสถิติคว้าชัยชนะรวด 4 นัดติดต่อกัน พร้อมการันตีผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตาม แม้จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ แต่แมนซิตี้ยังมีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญ นั่นคือการคว้าแชมป์ของกลุ่ม G ซึ่งพวกเขาจะทำมันสำเร็จหรือไม่ เมื่อต้องเปิดบ้านดวลกับยักษ์ใหญ่จากเยอรมันอย่างแอเบไลซิก ที่การันตีผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แล้วเช่นกัน แมนซิตี้ยังคงขาดสามมิดฟิลด์อย่างมาเทอุส นูเนส มาเตโอ โควาซิช และเควิน เดบรอยน์ที่ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ตอนต้นฤดูกาล แต่อย่างไรก็ตามในเกมที่ผ่านมา จอห์น สโตน กลับมามีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองอีกครั้ง เช่นเดียวกับเซอร์คิโอ โกเมส คาดว่าเกมนี้จอห์น สโตนจะมีโอกาสกลับมาเป็นตัวจริง ทำงานในแดนกลางร่วมกับโรดี้ โดยมีฟิลโฟเดนและเยเรมีโดกู ประจำการริมเส้นทั้งสองฝั่ง ส่วนแนวรุกด้านหน้าจะยังเป็นฮูเลียน อัลวาเรส เบร์นาโด ซิลวา ที่คอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังเออร์ลิง ฮาแลนด์ ส่วนทางด้านแอเบไลซิกจะยังไม่มี2แนวรับอย่าง เอลชาได บิซิอาบู และกัปตันทีมวิลลี่เออร์บาน รวมไปถึงดานี่โอโมและติโมแวร์เนอร์ 2แนวรุกคนสำคัญ ส่วนผู้เล่นอื่นๆนั้นยังคงพร้อมลงสนามอย่างครบครัน คาดว่าเกมนี้แอเบไลซิกไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเกมลีกนัดที่ผ่านมามากนัก ซึ่งจะนำโดย ลัวโอเพนดาและผู้ทำประตูในเกมล่าสุดยูซุฟโพเซนยืนคู่กองหน้า ขณะที่แดนกลางจะเป็นการประสานงานกันของซาเวอร์ชลาเกอร์ และนิโคลัสไซวัลโดยมีเอมิลฟอสเบิร์กและชาบิซิมอนทำเกมทางริมเส้น ถึงแม้ว่าทั้งสองทีมจะการันตีผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย แต่เชื่อว่าทั้งคู่ต่างก็มีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือการจบเป็นแชมป์ของกลุ่ม G ดังนั้นเกมนี้ทั้งสองทีมจะสู้กันอย่างสมน้ำสมเนื้ออย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าแอเบไลซิกจะมีผลงานที่ดี และเป็นคู่แข่งที่อันตรายสำหรับแมนซิตี้ แต่นั่นยังคงเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะต้านความแข็งแกร่งของแชมป์เก่าได้ไหว และจะต้องเป็นฝ่ายแพ้ไปตามระเบียบ ผลที่คาด แมนซิตี้ถล่ม 3-1 เควิน เดอบรอยน์กำหนดคัมแบ็กช่วยทีมหลังปีใหม่ มิดฟิลด์จอมแอสซิสต์ของแมนซิตี้คาดว่าปี 2024 ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมวัย 32 อัปเดตอาการบาดเจ็บของตัวเอง ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของกระบวนการฟื้นฟูร่างกายและเป็นไปได้ด้วยดี ซึ่งยังต้องใช้เวลาอีกเล็กน้อย เดอบรอยน์มีปัญหาบาดเจ็บในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกที่พบกับอินเตอร์มิลาน โดยเจ้าตัวต้องออกจากสนามตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแรกของเกม เท่านั้นยังไม่พอ ก็ยังมาเจ็บแฮมสตริงในนัดเปิดสนามของฤดูกาลที่เปิดบ้านเอาชนะเบอร์สลีย์ 3-0 จากการบาดเจ็บดังกล่าวส่งผลให้เดอบรอยน์ต้องพักนานถึง 5 เดือน คาดว่าจะกลับมาฟิตลงสนามหลังจากช่วงปีใหม่ เดอบรอยน์ลงสนามให้กับแมนซิตี้ไปเพียง 2 นัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้ นัดแรกลงสนามในเกมที่พบอาร์เซนอลในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์วันนั้นเจ้าตัวทำได้1แอสซิสต์แต่ต้องแพ้จุดโทษในท้ายที่สุด ริโอ เฟอร์ดินานด์ฟันธงทีมไหนจะล้มแมนซิตี้ ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปากหลังทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชี้ชัดว่าทีมไหนที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไปจากแมนซิตี้ได้ ระหว่างอาร์เซนอลจ่าฝูงและลิเวอร์พูล ซึ่งไปแบ่งแต้มกับแชมป์เก่าได้สำเร็จ อดีตสตาร์ทีมชาติอังกฤษในฐานะ commentator คนดังออกโรงแสดงทัศนะถึงมุมมอง โอกาสการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ซีซั่นนี้จะมีแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่สามารถแย่ง trophy ไปจากสังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียมได้ และจะล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหงแดงบุกไปเบรกสถิติชนะรวดในบ้านของแมนซิตี้ได้ด้วยสกอร์ 1-1 ส่งผลให้เดอะกันเนอร์นำไปจ่าฝูงแทนจากการกำชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ดวุดวิด 1-0 ณ สนาม G-Tech Community Stadium 2 เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกอาร์เซนอล ก่อนหน้าลิเวอร์พูลในการแย่งแชมป์ไปจากแมนซิตี้ ผมคิดว่าทั้งคู่อยู่ในฟอร์มที่ดี คุณสามารถวางใจทั้งคู่ได้ การประสานงานกันระหว่างทั้งคู่ดีขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้ ระหว่างวิลเลียมซาลิบาและกาเบรียลมากันเยส พวกเขาไม่สนใจว่าต้องเล่นที่สนามไหน พวกเขาพร้อมสู้ มันคือข้อแตกต่างที่ใหญ่หลวงเช่นกัน มีนักเตะหลายคนที่เล่นได้ดี แต่ทั้งคู่ พร้อมถลกแขนเสื้อสู้ มันทำให้พวกเขาเป็น partner ที่ดีเยี่ยม ยังคิดว่าจะรอดลิเวอร์พูลสอดโดนลงโทษจากเกมเสมอแมนซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีก เดอะมิเรอร์และ BBC Sport สื่อดังเมืองผู้ดีรายงานตรงกันว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาของลิเวอร์พูลอาจโดนสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA ลงโทษย้อนหลังจากเหตุการณ์ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่บุกไปเสมอแมนซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สาเหตุเนื่องมาจาก เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แสดงพฤติกรรมเข้าข่ายยั่วยุแฟนบอลแมนซิตี้หลังทำประตูตีเสมอให้กับลิเวอร์พูล ในนาทีที่ 80 ก่อนแสดงท่าดีใจด้วยการเอานิ้วชี้ขึ้นมาและแตะที่ปาก ต่อหน้าสาวกเรือใบสีฟ้าพร้อมทั้งออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับหลังจบเกมว่า มันเป็นเรื่องดีเสมอที่ได้ดีใจต่อหน้าแฟนบอลคู่แข่ง การได้เห็นหน้าทุกคนแบบนั้นมันตลกจริงๆทั้งนี้กฎข้อที่ 12 ของ FA ระบุว่าผู้เล่นต้องได้รับการเตือนสำหรับการแสดงท่าทางหรือการกระทำในลักษณะยั่วยุเยาะเย้ยหรือยั่วโทสะ แม้แต่คริสคาวาน่าผู้ตัดสินในเกมแมนซิตี้เสมอลิเวอร์พูล จะไม่ลงโทษใดๆกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันมาว่าเขาเขียนรายงานหลังจบเกมถึงอาการดีใจของดาวเตะหงแดงหรือไม่ ซึ่งหากมีการพูดถึงก็เป็นไปได้ว่า FA อาจพิจารณาบทลงโทษย้อนหลัง หลังยิงทีมชาติไทยแมนซิตี้และเชลซี หวังคว้าดาวดังยุโรปเหตุส่งมามองดูฟอร์มและประทับใจ หลังจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีสนใจคว้าตัวควิซ่าควารัสเคเลียแนวรุกทีมชาติจอร์เจียของนาโปลีในศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีจึงจัดการส่งทีมสเกาต์ไปเช็คฟอร์มและพอใจกับฟอร์มของแข้งวัย 22 ปี รายงานยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าทั้งแมนซิตี้และสิงโตน้ำเงินครามจะยื่นข้อเสนอคว้าตัวควารัสเคเลียในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเพื่อปิดดีลมาให้ได้ ควิชาโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นกับนาโปลีลงสนาม 16 นัด ยิงไป 4 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ ส่วนในนามทีมชาติทำ 3 ประตูจาก 2 เกมหลังสุด ขณะที่พบกับทีมชาติไทยก็ยิงได้ 1 ประตู อย่างไรก็ตามดีนโจน นักข่าวจากกิฟมีสปอร์ตระบุว่า เชลซีและแมนซิตี้สนใจคุณจะรู้ว่ามีบางอย่างที่พิเศษเกิดขึ้นและผมเชื่อว่าทั้งสองสโมสรชอบเขา จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราในแง่ของการย้ายทีม หรือแม้แต่ในช่วงฤดูร้อนไปและวิกเตอร์โอซิเมนด้วยในปีเดียวกัน แมนซิตี้ทำเซอร์ไพรส์หวังดึงลักกัสรุยกลับจากแอสตันวิลล่าหลังจากกองกลางบราซิลได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลอย่างหนัก ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าแมนซิตี้กำลังให้ความสนใจลุยอย่างจริงจัง แต่อดีตกองกลางของทีมที่ถูกขายไปเมื่อซัมเมอร์ 2019 กำลังทำผลงานได้ดีกับแอสตันวิลล่าต้นสังกัดปัจจุบัน ลุยกำลังได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลอย่างมากเพราะเป็นเป้าหมายที่ผู้จัดการทีมมิเกล อาร์เตต้าต้องการตัวมากที่สุดหลังเคยร่วมงานกันมาก่อนที่แมนซิตี้ซึ่งครั้งเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กัวร์ดิโอลา อย่างไรก็ตามรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุแมนซิตี้ก็กำลังมองหากองกลางตัวใหม่เช่นกัน และจับตามองลุยส์เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่น่าสนใจร่วมกับรูเบนเนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของอัลฮิลาล สโมสรในลีกซาอุดิอาระเบีย สำหรับลุยย้ายมาจากวัสโกดากามามาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อปี 2017 แต่ถูกส่งไปเล่นกับคิโรนาแบบยืมตัวถึง 2 ฤดูกาล เพราะนักเตะถูกปฏิเสธ work permit ถัดมา 2 ปีถึงได้ใบอนุญาต แต่ก็ขายให้กับแอสตันวิลล่าในปีนั้น ทางนี้แมนซิตี้ที่ขายลุยให้กับแอสตันวิลล่าในราคา 15 ล้านปอนด์มีเงื่อนไขซื้อกลับ แต่ก็หมดอายุไปตั้งแต่ปี 2021 แล้ว